สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ด่วน องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยื่นจดหมายถึง UN เรียกร้องเป็นตัวกลางยับยั้งการคุกคามในเรือนจำ จับตาการพิจารณาคดี โดยเมื่อวันที่ 16 มีนาคม ปี 2564 องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ออกจดหมายเปิดผนึกถึงองค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทย เรื่องขอให้องค์การสหประชาชาติออกมาตรการให้รัฐไทย ปฏิบัติตามกติการะหว่างประเทศ โดยได้ระบุว่า จากเหตุการณ์การคุกคามในเรือนจำต่อกลุ่มแกนนำคณะราษฎรที่เกิดขึ้นในยามวิกาลของวันที่ 15 มีนาคม ปี 2564 ได้ทำให้เกิดความกังขาต่อความปลอดภัยของกลุ่มแกนนำคณะราษฎรในสังคมเป็นวงกว้าง ได้มีการตั้งคำถามต่อเหตุการณ์ดังกล่าวถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นเทียบเคียงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งทำให้เราไม่เชื่อมั่น และมีความกังวลใจเป็นอย่างยิ่งกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น พื้นที่ดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบของรัฐ แต่รัฐไม่สามารถสร้างหลักประกันใดๆได้ ถึงความปลอดภัยของประชาชนที่อยู่ในความดูแล เราจึงเขียนจดหมายเปิดผนึกฉบับนี้ส่งไปยังองค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทย ขอความร่วมมือให้ออกมาตรการควบคุมรัฐไทย ปฏิบัติตามกติการะหว่างประเทศ ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองที่รัฐไทยได้ลงนามและให้สัตยาบันร่วมเป็นภาคีกับกติกาดังกล่าวในวันที่ 29 ตุลาคม ปี 2539 โดยมีข้อเรียกร้องดังต่อไปนี้ 1. ขอให้องค์การสหประชาชาติเป็นคนกลางในการดูแลความปลอดภัย และยับยั้งภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นกับคณะราษฎรระหว่างถูกจองจำ 2. ขอให้องค์การสหประชาชาติออกถ้อยแถลงเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อเป็นการย้ำเตือนและให้รัฐไทยชี้แจงสิ่งที่เกิดขึ้น ตลอดจนขอให้รัฐไทยในฐานะประเทศที่อ้างว่าปกครองตามระบอบประชาธิปไตยให้ยึดมั่นและมีความใจกว้างต่อความเห็นที่แตกต่างอันเป็นเรื่องปกติในสังคมประชาธิปไตย 3. ขอให้องค์การสหประชาชาติร่วมสังเกตการณ์ในการพิจารณาคดี และถ่ายทอดการพิจารณาคดีออกไปให้ชาวโลกได้รับรู้ องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอให้รัฐไทยตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามีความร้ายแรงเพียงใด และมุ่งแก้ปัญหาตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย แสดงความจริงใจ และหยุดคุกคามประชาชน ประเทศไทยเป็นของประชาชนชาวไทยทุกคน องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ทำถูกแล้วครับ การถูกกดดันจากนานาชาติเท่านั้น เราถึงจะชนะได้ ชาวโลกจะไม่นิ่งเฉยกับเรื่องนี้แน่ๆ เรื่องนี้กระทบกับสิทธิมนุษยชนมากๆ ใครที่มองว่าปกติไปศึกษาทฤษฎีกบโดนต้ม สำหรับสลิ่มกับพวก IO คงสุขกันหมดแล้ว ณ ตอนนี้นะ เชิญโง่ให้เขาต้มต่อไปเถอะ ชอบชินชากับเรื่องถูกละเมิดสิทธิ์ เจอกับตัวเองโวยวายบอกไม่เป็นธรรม คิดเอาเองนะ ทั่วโลกเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ไม่ใช่มองว่าโดนจับและสมน้ำหน้า แต่ที่แย่กว่าก็คือ ยังไม่มีการตัดสินเลย แล้วจับขังเยี่ยงนักโทษ ค้านประกันตัวยิ่งกว่าคดีระยำระยำที่ผ่านมา รัฐบาลชุดนี้มันดื้อและหน้าด้านมากๆนะครับ อยากให้มีเป็นฉบับภาษาอังกฤษด้วยนะครับ จะได้ส่งให้สำนักข่าวต่างประเทศด้วย การผลักดันเรียกร้องในประเทศอาจจะไม่ได้ผลเพราะกระบวนการยุติธรรมและรัฐบาล อยู่ใต้อำนาจเผด็จการ ควรกดดันเรียกร้องขอความช่วยไปยังต่างประเทศ ประเทศมหาอำนาจ และองค์กรระหว่างประเทศ ด่วน ทนายอานนท์ วอน ได้โปรดช่วยพวกเราด้วย ผวาข่าวลือส่งคนหมายเอาชีวิต ในคุก แฉเจ้าหน้าที่คุกพยายามนำแกนนำม็อบไปนอกแดนกลางดึก อ้างตรวจโควิดหวั่นเหตุร้าย ทนายอานนท์แฉเจ้าหน้าที่คุกพร้อมกระบองพยายามนำตัวแกนนำม็อบไปนอกแดนกลางดึก อ้างว่าตรวจโควิดหวั่นเกิดเหตุร้ายป่วนหนัก โดยเมื่อวันที่ 16 มีนาคม ปี 2564 ทนายอานนท์นำพาทนายความสิทธิมนุษยชน และแกนนำกลุ่มราษฎรที่ถูกจับกุม และคุมขังอยู่ในเรือนจำในความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มาตรา 116 และข้อหาอื่น ได้เขียนจดหมายจากเรือนจำหลังมีเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากล เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยมีความว่าด่วนที่สุดข้อความจากศาล 16 มีนาคม ปี 64 โดยได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างถูกควบคุมตัวเมื่อคืนวันจันทร์ ว่าไผ่ดาวดินจตุพัฒน์ บุญภัทรารักษาและไม้ ภานุพงษ์จัดนอก ออกไปควบคุมนอกแดนในยามวิกาล โดยอ้างว่าจะนำตัวไปตรวจโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 เมื่อคืนนี้เวลาประมาณ 21:30 น.ว.ได้มีเจ้าหน้าที่เรือนจำพยายามนำตัวไผ่และไม้ไปควบคุมนอกแดน พวกเราไม่ยอม เพราะเป็นเวลาวิกาล จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้กลับออกไปจากห้องขัง แล้วกลับมามากกว่าเดิม พร้อมกระบอง เวลา 23:45 น.
เที่ยงคืน 15 นาทีและเวลา 2:30 น.โดย2ครั้งหลังเจ้าหน้าที่มาพร้อมเจ้าหน้าที่อีกชุดสีน้ำเงินเข้มแต่ไม่ติดป้ายชื่อและแจ้งว่าจะพาทั้งหมดไปตรวจโควิด ทนายอานนท์ให้ความเห็นว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวไม่ปกติเพราะไม่ควรนำผู้ต้องขังออกนอกแดนในช่วงหลังเที่ยงคืนและที่ผ่านมายังมีกระแสข่าวลือว่าอาจจะมีการส่งคนเข้าไปทำร้ายพวกตนขณะที่ถูกคุมขังให้เสียชีวิตในเรือนจำพวกเราไม่ยอมเพราะผิดวิสัยที่จะนำผู้ต้องขังออกนอกแดนในเวลาหลังเที่ยงคืนภายใต้ข่าวลือว่าจะมีการส่งคนเข้าไปทำร้ายหมายเอาชีวิตพวกเราในเรือนจำเหตุนี้ทำให้พวกตนไม่ได้นอนทั้งคืนเพราะเกรงอันตรายและทนายอานนท์ทิ้งท้ายว่าได้โปรดช่วยชีวิตพวกเราด้วย โดยทนายอานนท์ได้ถูกควบคุมตัวจากข้อกล่าวหาว่าละเมิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์และยังไม่ได้รับการประกันตัว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นเมื่อเรือนจำไม่ใช่ที่ปลอดภัยประกันตัวก็ไม่ให้และคนอื่นๆก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดาว่าบางตัวคงอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ด้วยนี่มันประเทศบ้าอะไรวะ ได้โปรดช่วยชีวิตพวกเราด้วยบีบหัวใจมากทนายไม่เคยร้องขออะไรขนาดนี้เขาส่งสัญญาณถึงการชุมนุมพวกเราแล้วนะคะออกมากันเยอะๆเลยค่ะยิ่งมวลชนน้อยแกนนำยิ่งไม่ปลอดภัยยิ่งแผ่วมันเด็ดแน่ อำนาจอยู่ในมือพวกมันผมไม่เห็นว่าจะมีความยุติธรรมอะไรเลยประเทศไทยจะพังทลายเพราะไอ้พวกเผด็จการพวกนี้ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกจังหวัดมุ่งหน้าเข้ามาช่วยเหลือกันในกรุงเทพอยากรู้ว่าถ้าทุกจังหวัดทั่วประเทศเข้ามาในกรุงเทพพวกมันจะทำกันอย่างไร ต้องระวังตัวเองไว้ให้มากยิ่งอยู่ในคุกแบบนี้อันตรายรอบด้านไม่มีใครช่วยได้เลยแต่ถ้ามีใครเป็นอะไรไปอีกแม้แต่คนเดียวราษฎรก็จะลุกฮือแบบพม่าแน่ๆบ้านนี้เมืองนี้ปีศาจปกครองสงสารน้องๆข้างในเป็นห่วงมากๆหรือว่าจะมีตั๋วสั่งตายไปเรือนจำจะช่วยน้องๆได้อย่างไรบ้างคนรับงานมันก็ทำได้ทุกอย่างเพื่ออำนาจวาสนาประชาชนต้องออกกันมาเยอะๆทำให้ผู้มีอำนาจสูญหายจากประเทศนี้ให้ได้ เรื่องราวร้ายแรงขนาดนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกจะต้องมีอีกกี่ชีวิตสังเวยพวกมันน่าสงสารน้องๆที่ถูกกระทำเขายอมเสียสละทุ่มเทให้ขนาดนี้และประชาชนล่ะต้องทนดูและปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปแบบนี้หรือทั้งที่เราทุกคนรู้ดีว่าเรื่องราวอันโหดร้ายเกิดจากอะไร สาธุขอให้กรรมที่พวกมันทำให้ประเทศวุ่นวาย พวกเผด็จการจงพินาศขอให้จบลงในเร็ววันให้สาสมที่มันก่อไว้เถอะขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ